อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำนะจ๊ะ
โอ้ละใส่ไม่ได้แล้ว
จะได้สดชื่นนะจ๊ะ โอ้
ตังค์ไม่เป็นไร
อาบน้ำแล้วสดชื่น
ไม่เอาเอานี่ก่อน
ตังค์อย่างเยอะ
สดชื่นนะเนี่ย อาบน้ำแล้วสดชื่นมากเลย2 อาทิตย์อาบน้ำครั้ง <laughs> สดชื่นไหมยาย
สดชื่น
เดี๋ยวนี้ปะแป้งหน้าขาวเจอเลยเดี๋ยวที่เนี่ย <laughs> มีน้องชายมาช่วยเนี่ยแหละเบาแรงเราสองคนแม่ลูกไม่ไหวจริงๆเนี่ยเคยแค่ยกแม่ยังหงายท้องเลย <laughs> ขยับแม่ให้ลุกขึ้นยังหงายท้องเลยหัว
อยากจะลองมันบอกแม่ลองคอตั้งมา
หั
ไม่ได้หรอก
วกระแทกพื้นเลยเนี่ยต้องให้น้องมาช่วยแบบนี้แหละ ค่อยยังชั่วหน่อย สดชื่น อาบน้ำแล้วดีจังเล้ย
สดชื่นแล ว เสาร์หน้าตัดผม
เสาร์หน้านะมาตัดผม
เสาร์นู้นให้ลูกชายคนโตมาอาบน้ำ
<laughs>
ลูกชายคนเล็กจะไปเที่ยวตกปลาบ้าง
ดีพักผ่อน
ตกปลาไปอะไรก็ไป
ดีแล้ว จะได้พักผ่อน
ให้เดี๋ยวพี่ออสมา
ทำงานแล้วก็ต้องพักผ่อนบ้าง ไปเข้าบ้าน
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เข้าห้อง
เอาใส่ผิดทางเว้ย
อ้าวเหรอ
ช่างมันเลยเดี๋ยวไปแก้
<laughs> เดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวใส่แพมเพิร์ส
อ๋อเดี๋ยวต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวถอดแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ต้องใส่แพมเพิร์สแม่
ดู
เข้าประจำที่ <laughs> เข้าประจำที่นะจ๊ะ อาบน้ำแล้วสดชื่นดีจริงๆเนี่ยผมแม่ยาวจริงๆเนี่ย เตรียมพร้อม
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ขึ้นเตียง งูจะใช้ยังแข็งแรงอยู่เนี่ย
มา มา
มา
เท่าไหร่
ฮึบ
ค่อย
ฮึบ
ใช้มือใช้แขน
ฮึบ
กำลังแขน
กำลังแขน อย่างดีนะแม่มีกำลังแขน ฮึบ
ลุก
เอาฮึบช่วยกันช่วยกันช่วยกันฮึบ <laughs> เอ๊ะ
ต้องถอยตัวเอง นั่นแหละ
เอาละ มา เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอาบน้ำแล้วสดชื่นเนาะ ใส่แพมเพิร์สเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเวลารับประทานอาหารนะจ๊ะยายจุก แค่นี้นะ <laughs>